สวัสดีสมาชิกครับ มีรถไฮบริดมาฝากหนึ่งคัน Toyota Prius Hybrid เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบเอ็ด ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน แล้วก็ไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้ชุดแต่ง TRD แท้ ล้อก็เป็น TRD รถสภาพสวยๆ ไม่มีชนเลยนะครับ คันนี้ชมได้ เช็คได้ ทดลองขับรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ภายในสวยกว้างนั่งสบาย ใครที่สนใจอยากได้รถประหยัดใช้งาน อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับจังหวะการใช้งานนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่ชอบ Prius Hybrid มาแล้วครับ ได้รถสวยๆ สภาพดีๆ ประวัติชัดๆ คันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ เคลมศูนย์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เคลมศูนย์เป็นแบตเตอรี่แท้ ไม่ใช่อู่นอกนะครับ สนใจมาชมได้เลย รถไม่เคยติดแก๊ส รถสภาพสมบูรณ์ ไมล์ประมาณ สามแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตร แจ้งตรงแจ้งชัดไม่มีหมก สภาพนี้ราคานี้คุ้มมากๆนะครับ รถโดยรวมคือสวยกว้างนั่งสบาย รุ่นนี้ทนแล้วก็ประหยัดอึดมากๆนะครับ มันจะเป็นรถที่เป็นรุ่นแท็กซี่ครับ แท็กซี่ก็วิ่งกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิ่งกันทิ้ง ห้าหกแสน เจ็ดแสน กิโลเมตร คันนี้เป็นรถบ้านแท้ปี สองพันสิบเอ็ด เน้นใช้งานดูแลสภาพมาดี ไมล์แท้ สามแสนสองหมื่น กิโลเมตร เกียร์เป็นระบบไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก รุ่นนี้สวยสมบูรณ์มากๆ ใครที่เข้าใจนะครับกับ Prius มาดูได้ครับ ชมเช็คทดลองขับได้เลย เป็น Push Start นะครับสำหรับคันนี้ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างไม่มีดัง ห้องเครื่องพร้อมขับพร้อมขาย เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน บริการจัดส่งทั่วไทย สนใจมาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับ รถสวยรถดีคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย ใครที่ถูกใจเข้าใจ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สว่างมากๆ ผมก็ใช้ Prius Hybrid รถผมปี สองพันสิบสี่ ผมวิ่งไปแล้ว สี่แสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร รถผมใช้ติดแก๊ส แอล พี จี เป็น สาม ระบบ สาม ระบบครับ สาม ระบบ ไม่มีชนเลยนะครับคันนี้ ไม่เคยติดแก๊ส เป็นเครื่อง พันแปดร้อย ไฮบริด เป็น TRD แท้ มือเดียวป้ายแดง เช็คศูนย์ดูแลดี แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้ว สำหรับแบตเตอรี่นี่ก็จะอยู่ได้ประมาณ เจ็ด ปีขึ้นไปโดยประมาณนะครับ ก็เท่าที่เห็นและก็ศึกษาเพิ่มเติมมา แบตเตอรี่ไฮบริดของ Prius ก็เป็นถ้าลูกใหม่เลยนะครับ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเนี่ย จะอยู่ประมาณ หกหมื่น ฉะนั้นคันนี้ยังใช้ได้อีกหลายปี สองสาม ปีใช้ได้ครับ เพราะแบตเตอรี่เปลี่ยนมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะอยู่ได้อีกหลายปี คุ้มมากๆนะครับ สวยๆ สมบูรณ์ ครบๆ จบๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจชมเช็คทดลองขับ บริการจัดส่งทั่วไทย คันนี้ดูแลศูนย์นะครับ ดูแลดีมากๆ ถูกใจชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ไม่เคยชนนะครับคันนี้